101 ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
โดยต้องการความชัดเจนในแนวทางลงทุนเลือก RMF และ LTF กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวม โทร 02 657 5757 บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน CFP
ทำไม RMF LTF ของกองทุนบัวหลวงเป็นกองทุนแรกที่ผมเลือก เพราะเชื่อมั่นในความชัดเจนของแนวทางลงทุน เฟ้นหาตราสารจากธุรกิจอนาคตดี เน้นจับจังหวะที่ใช่เข้าลงทุน เพื่อสร้างโอกาสรับผลตอบแทนสม่ำเสมอในระยะยาว สอบถามที่ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 หรือกองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุน RMF LTF ของกองทุนบัวหลวง ชัดเจนในแนวทางลงทุน
14 ปี บนเส้นทางที่ไทยเบฟมอบความอบอุ่น บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ยังคงเดินทางมอบความอบอุ่น ช่วยพี่น้องผู้ประสบภัยหนาวเป็นปีที่ 14 กับโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวปีที่ 14
ในช่วงนี้คุณผู้ฟังโทรมาคุยกันได้ค่ะ หมายเลข 026414191 SMS 4874101 นะคะ
อืม
ส่วนใหญ่ SMS ช่วงนี้ก็จะส่งข้อความส่งความสุข ส่งคำอวยพรกันต้องขอบคุณมากๆนะคะ
ครับก็ดูท่าทางจะยังคง hangover
ยังคงง่วงเหงา เช่นเราเป็นต้น
ครับ
ดิฉันยังก็ง่วงง่วง
ก็เอามาดู SMS หน่อยเหมือนกันก็ส่วนใหญ่ก็มานี่แหละนะฮะสุขสันต์วันปีใหม่แล้วก็ อวยพรอวยชัยกันบางคนก็แปลกดีอวยชัยไปถึงคุณแอมผมด้วยนะสวัสดีปีใหม่สุขภาพสุขใจค่ะคุณวรวีคุณรัชพลบวกคุณแอมอ๋อคุณแอมได้อานิสงส์ไปด้วย
เอาฝากสวัสดีปีใหม่คุณแอมด้วยค่ะดิฉันจากดิฉันนะคะ
ครับ ครับ
มีคุณสุภามาคุยกันดีใจจังเลยสวัสดีค่ะคุณสุภา
ครับ สวัสดีครับ
ไอ้คุณสุภาทำไมกลายเป็นผู้ชายไปแล้วเนี่ย
อ้าวคุณสุภาเป็นผู้ชาย <laughs> แกล้งเราหรือเปล่าเนี่ยหรือชื่อสุภาจริงๆคะ
เออ
ครับ สุภาครับผม
อ๋อชื่อคุณสุภาจริงๆอ่ะ
อ๋อเหรอฮะอ้าวตั้งปณิธานอะไรในชีวิตปีใหม่ปีนี้จะทำอะไรเนี่ยอ้าวเรื่อง
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ปีนี้นะครับ
การเงินการทอง
ครับผมฟังคุณมา3 ปีได้แล้วมั้งครับเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
อยาก
อืม
จะทำแต่มันไม่มี มันไม่พร้อมจะทำครับ
ทำอะไรอ่ะเอาไหนลองเดี๋ยวเพื่อจะแนะนำได้เอา
แต่ปีนี้ผมว่าผมพร้อมแล้วผมจะเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป
คือ
คือจะออมนะครับจะเก็บแล้ว
อ๋อ อ๋ออ้าวแล้ว
ทีแรกมัน
ฮะ
เมื่อก่อนนั้นนี้มันมีภาระต้องผ่อนนะฮะตอนนี้ผ่อนหมดแล้ว ก็เลยจะ
อืม
จะเริ่มออม
อืม
ตั้งใจจะออม แล้วก็จะเลิกเล่นหวย
เอ
อ๋อ
<laughs>
ออันนี้เห็นด้วย 100%
อ่า เจอตัวพ่อแล้วอืม
โอ้เล่นเยอะมากครับ
อืม
เหรอคะเดือนหนึ่งเท่าไหร่คะ
ผมมาคำนวณดูแล้ว อย่างที่คุณรัชพลพูดน่าเสียดายมาก
อืม
เดือนหนึ่ง
โดนไปเลยเดือนหนึ่งสองงวดงวดละกี่ตังค์ล่ะ
2 งวด ก็ โอ้เป็นหมื่นนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอโอ้โหแล้วเคยถูกโป้งโป้งมั้งไหม
ก็เคยครับแต่มันก็
อืม
ถูกทีหนึ่งก็
เงินร้อนใช่ไหม
ไม่กี่ทีมันก็กินไปหมด
อืมแล้วเงินร้อนพอได้มาก็โอ้ยไปซื้อนู่นซื้อนี่หมดซะอีกอืม
ก็กลับไปหมด ครับผม
อืมเอาแล้วก็งั้นโอ้โหได้เป็นหมื่นนี่เอาไปลงทุนนี่ป่านนี้เป็นเศรษฐีไปแล้ว
นี่เนี่ยผมตั้งใจว่าปีนี้ผมจะเริ่มลงทุนตั้งแต่มกราแล้ว
อืม
มกราปีหน้าผมจะโทรมาคุยกับคุณรัชพลใหม่ว่าผลมันจะเป็นยังไง
อืมเอาแต่ผมแนะนำนะอย่าตั้งใจเฉยๆคือใช้วิธีที่ผมเคยใช้ได้ผลเนี่ยผมกับคุณอาจจะคล้ายๆกันก็ได้ก็คือถ้าเงินมันอยู่กับเราเนี่ยเราใช้หมดอ่ะเพราะฉะนั้นเราสร้างภาคบังคับขึ้นมาคืออย่างที่เคยแนะนำอะลงทุนแบบค่าเฉลี่ยเนี่ยนะไปให้เขาหักบัญชีไปเลยมันจะไม่ต้องเห็นเงินอ่ะมันตัดไปแล้วมันก็เราก็ไม่ต้องใช้มันแล้วเพราะมันถูกเอาไปลงทุนแล้ว แต่ถ้าเราบอกเราไปซื้อเองเนี่ยนะไม่ได้เรื่องอ่ะเดี๋ยวถึงเวลาก็ไปซื้ออีก
อ๋อฮะ
อืมเดี๋ยวนี้เขามีเยอะแยะ
คือ ผมจะถามนิดนึงว่าควรจะลงทุนไอ้ที่ว่า IMF L A T F
RMF LTF
ผมไม่เข้าใจเลย
เป็นมนุษย์เงินเดือนไหม
ไม่ใช่ครับส่วนตัวครับ
ส่วนตัวแล้วปีปีเสียภาษีเยอะไหม
คือไม่ได้เสียฮะคือไปหักนู่นหักนี่แล้วก็ไม่ได้เสียนะครับ
หมายถึงอะไรไม่ถึงเหรอ
ครับคือผมทำเป็นธุรกิจห้องเช่านะครับ
อ๋อก็เสียภาษีแบบไอ้เหมาจ่ายอะไรห้องห้องเช่า
คือเสียแต่ของโรงเรือนแต่ภาษีรายได้คือไป บวกแล้วมันหักนู่นหักนี่ไม่ถึงครับไม่เสีย
ไม่ถึง อ๋อเอาถ้าคุณไม่ถึงคุณก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ไปซื้อกองทุนปกติ
กองทุนปกติกองทุนรวมที่ว่าฟัง
ใช่ใช่ใช่ก็กองทุนนี่ก็ลงทุนในหุ้นในตราสารหนี้อะไรแบบซึ่งสมัยนี้นะฮะบลจหลายแห่งเนี่ยเขาก็จะมีกองทุนที่ดีไซน์มาให้เหมาะสมตามอายุอะนะอย่างกรุงศรีก็มีหลังๆนี่มีกรุงศรีมีไทยพาณิชย์มีทหารไทยก็มีมั้งก็มีหลายแห่งเขาก็จะดีไซน์ตามอายุพอร์ตการลงทุนของ แต่ละกองทุนแต่ละที่เขาเรียกนะเช่น อะไรนะของกรุงศรีก็จะมี
Stage Plus
Stage Plus อะไรพวกนี้นะเขาก็จะดูตามอายุแล้วก็ถ้าใครยังอายุไม่มากก็ลงทุนในหุ้นได้เยอะหน่อยอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะลองเริ่มต้นจากตรงนั้นก่อนก็ได้ นะ
ครับผมตั้งใจจะลงทุน
อืม
เดือนละ20,000
โอ้โหแล้วจะเหลือพอใช้เปล่า
พอครับ
อ๋อถ้าพอก็โอเค
คือมันพออยู่
อืมถ้าได้เดือนละ20,000นี่ปีล่องเข้าไป240,000ก็เยอะนะ
เดี๋ยวสิ้นปีเดี๋ยวผมจะโทรคุยกับรัชพลคุณรัชพลดู
อืม แล้ว แล้วอันนี้แนะนำส่วนตัวนะผมมีความเชื่อว่า ช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยหุ้นมันจะไม่ค่อยไปไหนหรอกแต่มันจะเหมาะในการที่จะสะสมไว้แล้วก็ถ้ากลางปีเหตุบ้านการเมืองอะไรต่างๆคลี่คลายมันก็จะเริ่มฟื้นตัวเพราะฉะนั้นถ้าเราในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยถ้าเราเริ่มเก็บสะสมหุ้น
คือ
ไว้ได้หมายถึงลงทุนในกองทุนนี่แหละแล้วก็ไปลงทุนในหุ้นเนี่ยให้เราเนี่ย
ครับ
มันก็จะเห็นปลายปีเนี่ยจะเห็นตัวเลขดีทีเดียวละอืมอันนี้เป็นคำแนะนำส่วนตัวแต่ว่าไม่ค่อยอยากแนะนำให้ลงหุ้นเป็นตัวตัวในช่วงนี้เพราะว่ามันเลือกตัวตัวยาก
ผมฟัง
อืม
นะฮะ
ไม่เป็นด้วยครับ
เออเพราะนั้นไปลงทุนผ่านกองทุนรวมดีกว่านะฮะ
กองทุนรวมไปที่ธนาคารเขาคงจะแนะนำได้ด้วย
ใช่ใช่ก็หลายๆที่นะฮะมีลองทำดูนะเอออันนี้เชียร์เชียร์เชียร์
โอ้ ขอบคุณมากสวัสดีปี
ขอบคุณค่ะคุณสุภา
ครับ
ใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยครับขึ้น101
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่ 5:30คุณบุรดมมาเลยครับ
อืม
และก็มาส่งนอนก็คือคุณศิรินาเนี่ยส่งนอนผม
อืม
3 ทุ่ม
โอ้ขอบพระคุณนะคะดิฉันเป็น
อ๋อปากซอยเนี่ยนะอืม
คนกล่อมนอนซะแล้วขอบคุณนะคะคุณสุภาสวัสดีปีใหม่ค่ะ
อืม
สวัสดีปีใหม่ครับผมครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
มาสายต่อไปค่ะ
อ้าวคุณพี่กวีเราอ้าว
คุณกวีสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีใหม่ครับ
ค่ะ
คุณ ทั้งสองครับ
อ้าว
ค่ะ
แล้วก็
ปณิธานคุณกวีว่าไงปีนี้
ครับเดี๋ยวให้พรก่อนขอให้คุณทั้งสองมีความสุขไม่เครียดกับงาน
อืม
มีแต่ความสนุกสนานกับงานนะครับและทีมงานด้วยครับแต่ผมให้พรไปแล้วตะกี้นี่
ครับ ครับแต่
ก็ขอให้
ขอบพระคุณค่ะ
ผมเครียดการเมืองอะสิ
ท่านผู้ฟัง ทุกท่านมีความสุขเช่นกันครับ
คร
มีคัวามเจริญในหน้าที่การงานมีความสุขตามอัตภาพ
บ อืม
ครับ
อืม
ส่วนปณิธานของผมนะครับ
ปณิธานคุณกวีนี่ไล่รัฐบาลมา
ผมก็จะ ให้ตัวเองหายเครียด
<laughs> อ่า
นะครับจะตั้งสติว่าผมจะไม่เครียดและหลังจากที่
อ่าอ่า อืม
คุณกำนันสุเทพกับมวลมหาประชาชนประสบความสำเร็จนะครับ
อื
แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเดือนนี้ครับแล้วผมจะได้ไม่ต้องมาเครียดกับมันอีก
ม ครับ อ๋อคืออันนี้อยากให้เสร็จเร็วๆว่างั้น
แล้ว ถ้าให้
อยาก
อืม
เสร็จนะไม่ใช่ให้เสร็จเร็วๆให้เสร็จเลยครับ
ให้จบปิด อยากให้ปิดจ็อบอ่ะ
อืมอืม
ให้ปิดนะเมื่อคืนผมก็ไปนะ ไปเป็นกำลังใจให้แต่ไม่ได้เคาน์ดาวน์นะครับ
ครับ
ค่ะ
มาเคาน์ดาวน์ที่บ้านครับเราอยู่ก็มาครอบครัวเราอยู่กับครอบครัวเรา
อ๋อครับครับอืม อืมอืม
แล้วก็เมื่อสำเร็จแล้วครอบครัวเราจะได้อยู่กันเป็นสุขครับ
ครับผม
คุณครับครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ
อ้าวมาคุณชัยบ้าง
คุณชัย
ครับสวัสดีครับคุณรัชพลและคุณวรวีใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับคุณสลีนาครับ
สลินาค่ะ
อ๋อคุณลาลิน่าขอโทษด้วยครับ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับคลื่น101ก็ถือว่าเป็นคลื่น ที่ อยู่ในความคิด กระแสต่างๆนะครับไม่ว่า ผมชื่นชอบนะครับชื่นชมผู้จัดรายการทุกๆท่านนะครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับอืมชื่นชอบชื่นชอบมันก็ขอให้สปอนเซอร์เข้าเยอะๆนะอืม
แล้วก็วันนี้ผมได้ จุดประกายฝันนะครับผมฟังคลื่นนี้แล้วก็
อืม
ในเรื่องของกำลังใจในเรื่องของการเก็บออมนะครับ
ครับ
ผมก็มีอาชีพค้าขายเล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับ
ขาย <laughs> ทีนี้เมื่อกี้ก็ได้ฟังคุณรัชพลแล้วก็คุณสลีนานะครับว่า
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นจากการจุดประกายฝัน
อืม
ตอนนี้การเก็บออมก็เหมือน ตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่าปีหนึ่งผมก็เก็บวันละ100ก็เราค้าขายเราก็ได้แค่วัน
อืม
1,000 2,000 เอง
วันละร้อยเดือนหนึ่งก็หลายตังค์แล้วโถ
ครับ
อย่าไปดูถูกอย่าหมิ่นเงินอ่า
ทีนี้ปีที่แล้วเก็บไว้ ได้ก็40,000 กว่าบาทนะครับ
เออเห็นไหมได้ตั้งเยอะ
ปีนี้ก็30,000 กว่าบาทวันแล้ว
อืมอืม
ทีนี้ ผมอยากจะถามขอความคิดเห็นนิดนึง
ครับ
การที่เราเก็บไว้ในกระปุกกับเราเอาไปฝากแบงก์เนี่ย
อืม
มันมีผลต่างอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการดอกเบี้ย
ใช่
แต่ทีนี้พอฝากแบงก์เนี่ยผมเป็นคนที่ฝากไม่ค่อยอยู่
คืออะไร
ในข้อเสียตรงนี้ครับบางครั้งก็ดึงออกมาใช้
ฝากไม่อยู่คืออะไรอ่ะ
ฝากไม่ถูกก็คือคล้ายๆพอนั้นแล้วเราดึงออกมาใช้อะไรแบบนี้ครับ
อ้าวแล้วหยอดกระปุกแล้วไม่เอาเงินมาใช้อ่ะมันยิ่งใกล้ตัวมากกว่าอีก
แต่ หยอดกระปุกนี้ผมไม่ออกมาใช้เลยนะปีหนึ่งเนี่ย
อ้าวเหรออืม
ไม่ออกมาใช้คือผมแพ็คกล่องอย่างนี้แล้วก็ เก็บไว้ในซุกไว้เลย
อ๋อ
นี่ ก็แต่ว่าข้อเสียก็
ซุกไว้เผลอๆลืมนะเออ
อ๋อไม่ลืมครับเก็บทุกวันทุกวัน
ค่ะ
อืม
ทีนี้
ก็อย่างนี้สิก็สมมุติว่าฝากแบงก์เนี่ยสมัยเนี้ยมันก็จะมีฝากแบบออมทรัพย์พิเศษอะไรซึ่งมันก็จะมีว่ามันจะได้ดอกเบี้ยสูงกว่าฝากออมทรัพย์ปกติใช่ไหมหรือแบบเหมือนกึ่งกึ่งฝากประจำอ่ะทีนี้
เนี่ยยัง ครับ อ๋อ
เราก็บังคับตัวเองว่าเนื่องจากมันเป็นฝากประจำเนี่ยมันก็จะทำให้เราถอนออกมาไม่ได้แล้วถอนออกมาก็ได้ดอกเบี้ยน้อยเราก็จะเสียดาย
เนี่ยปีนี้ว่าจะเริ่มใหม่แล้ว
เออ เออก็เอาเริ่มต้นอย่างนั้นก่อนเพราะว่าบางทีไปทำแบบฝากออมทรัพย์ปกติก็ดันไปทำบัตร
ทีนี้ก็
ATM ไว้อีกคราวนี้ก็เลยรูดกดมาใช้ซะอีกอืม
ใช่ใช่ คือบางทีไอ้วินัยทางการเรียนเราก็ มีภาระนั่นภาระนี้มั่งก็ไปดึงออกมาเนี่ย
อืม อืมอืม
เลยปีนี้ คุณรัชพล ได้จุดประกายฝันว่าต้องมีเป้าหมายชัดเจนว่าเราจุดประสงค์ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ อืมอืม
โอเคผมก็ทำม.40 อยู่ด้วยนะครับ
เอาวันละร้อยใช่ไหมวันละร้อยก็เออสมมุติวันละร้อยเอาเลเซว่าเสาร์อาทิตย์
วันละ 100
ไม่คิดก็ได้เอาก็เดือนละเท่าไหร่2,000
ครับแต่ที่นี้ผมคิดเลยนะคุณรัชพลผมเก็บไว้ล่วงหน้าไปเลย
12 อืม อ๋อฮะฮะ
ทีนี้ผมแบบนี้ด้วยนะครับกระปุกผมเนี่ยจะมี1วันที่1ใช่ไหมครับ
อืม
2วันแม่3วันพ่ออะไรแบบนี้ผมจะมี 3-4 กระปุกนะ
อ๋อเหรอ
กระปุกละ 100มั่งกระปุกละ50
อ๋อ
บาทมั่งส่วน
เออ อ้าว
ก็ปีหนึ่งก็ได้หลายตังค์นะครับตรงนี้ผมก็
อืมอืม
อยากจะขอเชิญชวน ท่านผู้ฟังนะครับที่มีรายได้ไม่มากนะ
อืม
เราก็เจียดไว้สักเล็กสักน้อยเก็บหยอดกระปุกไว้พอเราเห็นแล้วก็มันก็เริ่มได้พอเห็นเงินเป็นกองแล้วเราก็มีความภูมิใจนะครับ
ใช่ใช่นะฮะ
ผมก็ตอนนี้ผมก็ ให้ข้อคิดกับลูก ลูกที่ได้ทำงานไปแล้วนะว่าเก็บวิธีเก็บแบบนี้แบบนี้
ครับ อืมแล้วก็แนะนำลูกๆมาฟังด้วยก็ได้รายการผมเนี่ย
ขอบคุณมาก พอดี ผมลูกยังอยู่ที่ใต้นะครับผม
อ๋อครับครับ
อืม
ทำมากินอยู่กรุงเทพขอบคุณมากนะครับขึ้น
ครับครับอืมอืมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
คร
101
ค่ะ
ับ
นะ
สวัสดีค่ะ
โชคดีมีสุขปีใหม่นะครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะมาอีกสายคุณประสิทธิ์นะฮะคุณประสิทธิ์
สวัสดีค่ะคุณประสิทธิ์
ฮัลโหล
ครับ
สวัสดีครับ <laughs> ไม่เป็นไรรอนานผมเป็นแฟนรายการแต่ไม่เคยโทรมา
อืม อ๋อครับครับ
101ทุกเช้านะฮะ
อ๋อครับครับ
จะถามสั้นๆทั้งสองท่านนะฮะว่า
ฮะ
มีความเห็นเป็นยังไงเรื่องสภาวะทองคำแท่งนะ
ทองคำ
ครับจะลงทุนดีไหมมากน้อย ปีนี้
อืมเอาทัศนะผมเนี่ยครึ่งปีแรกเนี่ยลืมไปเลย
ลืมไปหมายความว่าไง
มันไม่ไปไหน
จะเก็บดีหรือไม่เก็บหมายของคำถามผม
มัน
<laughs> เก็บดีไหมเหรอ คุณจะเก็บนานขนาดไหนนะ
คงไม่นานก็
ไว้แต่งลูกอะไรงั้นเปล่า
คงไม่
โอ้ถ้าจะหวังสั้นๆที่ฉันว่ายากนะ
มันก็ถ้ากำไรเนี่ยไม่กำไรแน่นะฮะเพราะว่าทองคำเนี่ยอีกนานเพราะว่าตอนนี้พอเขาลดไอ้เนี่ยอันนี้อธิบายแบบง่ายๆนะคือเขาลดปริมาณเม็ดเงินไอ้
อืม QE
QE ในฝั่งอเมริกาเนี่ย
อันนี้ตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจครับว่า QE คืออะไร
คือเอาแล้วง่ายๆเนี่ยไอ้การเนี่ยมันปั๊มเงินออกมาเยอะแยะมากมายทีนี้พอมันปั๊มเงินออกมาใส่ระบบมากเนี่ยไอ้เงินดอลลาร์เนี่ย เงินดอลลาร์มันก็ต้องวิ่งหาที่ไปใช่ไหมเพื่อหาผลตอบแทนเขาก็เอาเงินดอลลาร์เนี่ยมาเก็งกำไรในทองในหุ้นอะไรพวกเนี้ยมันก็ทำให้ทองหุ้น เมื่อครึ่งปีแรกมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอาใช่ไหมพอตอนหลังเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นตัวมันเริ่มมีทิศทางว่าเขาจะลดไอ้การปั๊มเงินออกมาในระบบ เม็ดเงินมันก็หายไปเพราะนั้น ไอการเก็งกำไรการลงทุนมันก็เริ่มลดลงพอลดลงมันก็วิ่งไปที่ ไอตาเขาเรียกอะไรตราสารที่มันมีความเสี่ยงอย่างในกรณีหุ้นพอเขามองว่าหุ้นอเมริกาฟื้นตัวเขาก็วิ่งไปลงทุนในหุ้นกันทองคำมันก็เลยโดนเมินตอนนี้ก็สรุปง่ายๆคือคนไม่ค่อยสนใจทองคำเพราะนั้นลงทุนในทองคำไม่มีกำไรแน่
อ้าว ทำไมในเมื่อมันลงทุนหุ้นได้ทำไมไม่คิดลงทุนในทองคำล่ะฮะ
ก็เศรษฐกิจ มันฟื้นเนี่ยมาพอมันฟื้นตัวไอ้พวกบริษัททั้งหลายที่มันอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อเมริกาเนี่ยมันก็มีผลประกอบการออกมาดีกำไรดีคนก็มาลงทุนกันเยอะไง
ฟื้นตัวมีแนวโน้มดีกว่าค่ะ อืม
ในขณะที่ทองคำเนี่ยมันมีค่าในตัวของมันเองอยู่แต่มันไม่ ได้ให้ผลตอบแทนจากปันผลจากอะไรพวกนี้ไงเพราะฉะนั้นช่วง
ความต้องการของต่างชาติยังมีไหมของคนประเทศอื่นยัง
ไม่ค่อยมีอะฮะไม่ค่อยมีอะฮะตอนนี้ไม่ค่อยมีอะฮะ
ต้องการทองคำ
มันก็แป๊กมาจนเหลือตอนนี้บ้านเราเหลือเท่าไหร่เนี่ย18,000มั้ง
พวกประเทศอื่นนะ 18,800
เออ
น่าจะเรื่อยๆประมาณนั้นน่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ถ้าจะลงทุนหวังกำไรปีนี้ยาก
ไม่คงไม่ทั้งปีสัก2-3
ยาก
เดือน
2-3 เดือนเนี่ยไม่มีกำไรเลยฮะคุณไม่ต้องไปลงเลยฮะ
โอ้ยิ่งหนักเลย 2-3 เดือนยิ่งหนักเลยค่ะพูดถึงถ้าจะถือยาวๆเป็นมรดกตกทอดนี่ก็ทยอยเก็บก็โอเคเนาะ
ไม่คงไม่คิดถึงลูกหรอก
อ๋อ
เราจะลงทุนเพื่อตัว
อ่า
อ๋อ
เอง
ถ้าเพื่อตัวเองไม่แนะนำไม่แนะนำเพราะว่าเอาง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวมกราเปิดมาเนี่ยเดี๋ยวก็เขาก็ลดไอ้ปริมาณเม็ดเงินแล้วเนี่ย ไอ้ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะเริ่มลดเท่าไหร่ละหมื่นล้านเหรียญสหรัฐใช่ไหมจาก 85,000เหลือ
ค่ะ
75,000เพราะฉะนั้นเม็ดเงินมันก็ไปลงทุนที่อื่นหมดมันไม่มาทองคำหรอก
ที่ถามว่าบ้านเราผมไม่เข้าใจอย่างทำไม ราคาเงินบาทมันอ่อนทำไมทองคำมันถึงได้
แพง
สูง
มันก็ต้องขยับขึ้นสิจ้าเพราะว่ามันใช้เงิน ซื้อทองคำแพงขึ้นไงจ๊ะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
สมมติเดิมเนี่ยทองคำ1 บาทสมมุตินะเคยใช้เงินซื้อ20,000
ครับ
บาทอ้าว แต่นี้พอค่าเงินเรามันอ่อนตัวก็หมายความว่าไอ้เงินบาทที่เราต้องไปใช้
อ่าฮะ
ซื้อไอ้ทองคำ1 บาทเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินมากขึ้นมันก็ทำให้ราคาทองคำที่เป็นเงินบาท มันขยับสูงขึ้น คือบ้านเราตอนนี้ที่ทองคำมันยังไม่แป๊กไปมากกว่านี้ก็เพราะว่ามันได้ไอ้ค่าเงินอ่อนเนี่ยเป็นตัวช่วยอยู่อะ
เอาคนคิดว่ามันจะลงไปอีกใช่ไหมมันจะแป๊กไปใช่ไหม
ทองคำเหรอ
ครับ
แป๊กนะ <laughs> แป๊กนะ
ลงไปอีกจากปัจจุบันนี้ใช่ไหมฮะ
มันไม่จะมันอาจจะลงบ้างขึ้นบ้างอะไรแต่มันไม่ไปไหนอ่ะมันก็อยู่แถวๆเนี้ยขึ้นขึ้นลงลงแถวเนี้ยฮะ
อ๋อ โอกาสที่จะขึ้นถึง20,000 ต่อบาทเป็นไปได้ไหม
อืมคุณเอากี่เดือนแล้วผมบอกว่าเป็นไปได้แต่มันอาจจะอีกเป็นปี
เป็นไปได้เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ
<laughs> แต่ถ้าเอาสั้นๆไม่มีอะฮะไม่มีทางฮะผมฟันธงฮะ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 
ช่วงนี้นะ ไม่มีทางนะ
ค่ะขอบคุณนะ
โอเค
ครับ
คะ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวมีอีกสองสายขออนุญาตรอสักครู่พักกันก่อนค่ะ
101 ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
โดยต้องการความชัดเจนในแนวทางลงทุนเลือก RMF และ LTF กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวม โทร 02 657 5757 บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน CFP
14 ปี บนเส้นทางที่ไทยเบฟมอบความอบอุ่น บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ยังคงเดินทางมอบความอบอุ่น ช่วยพี่น้องผู้ประสบภัยหนาวเป็นปีที่ 14 กับโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวปีที่ 14
ทำไม RMF LTF ของกองทุนบัวหลวงเป็นกองทุนแรกที่ผมเลือก เพราะเชื่อมั่นในความชัดเจนของแนวทางลงทุน เฟ้นหาตราสารจากธุรกิจอนาคตดี เน้นจับจังหวะที่ใช่เข้าลงทุน เพื่อสร้างโอกาสรับผลตอบแทนสม่ำเสมอในระยะยาว สอบถามที่ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 หรือกองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุน RMF LTF ของกองทุนบัวหลวง ชัดเจนในแนวทางลงทุน
14 ปี บนเส้นทางที่ไทยเบฟมอบความอบอุ่น บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ยังคงเดินทางมอบความอบอุ่น ช่วยพี่น้องผู้ประสบภัยหนาวเป็นปีที่ 14 กับโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวปีที่ 14
101 ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
โดยต้องการความชัดเจนในแนวทางลงทุนเลือก RMF และ LTF กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 02 657 5757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย วางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนอย่างมั่นใจกับนักวางแผนการเงิน CFP
เดี๋ยวช่วงนี้เรากลับมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังกันต่อที่ 026414191 ค่ะ คุณป้ามีนาคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
อืมคุณป้ามีนาคุณป้ามีนา
คะ
ครับเชิญ
ดิฉัน
สวัสดี
ครับ
หรือเปล่าคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ได้ยินค่ะ
ป้าวันนี้หรือเปล่าคะ
อ๋อป้าเวนนีใช่ไหมคะขออภัยเขาพิมพ์ชื่อผิด
อ่ะ อ่าป้า วันนี้
ป้าวันนี้
สวัสดีปี
มีนะ
หรือเปล่าคะ
ค่ะใช่ค่ะใช
อ่าอ่า
่
ใช่นะคะ
งง อ่า
ค่ะ
สวัสดีคุณสลินากับคุณรัชพงษ์ด้วยนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ขอให้มีความสุข
ครับ
แล้วก็มีเงินมีทองใช้ตลอดปีแล้วคิดอะไรให้สำเร็จสมความปรารถนาสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ
อืม ครับผม
เมื่อคืนนี้
อืม
ได้ยิน จากปากซอย101 ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนสถานีหรืออะไรนะคะโอ้ยไม่ต้องกลัว
ค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ ยังไม่ถึงขนาดนั้น
อย่าไป ไม่ไปกลัวตกงานสมัยนี้ไม่ต้องมากลัว
แค่มันเป็นข่าวลือ อย่างนี้คุณป้า
ไปอยู่กับกำนันสุเทพเลย
โอ้โห
ไปตั้งกองอยู่ที่นั่นข้าวปลาอาหารบริบูรณ์ค่ะ
ไปอยู่กับกำนันสุเทพกินแก่ไปสิ
คือคุณวัฒนพงศ์ก็บอกว่าชอบมีคนพูดว่าเราจะหลุดจะไปอยู่อย่างนี้อย่างนี้มันยังไม่ใช่นะคะ
ค่ะ ทีนี้ ค่ะ คราวนี้วันนี้จะพูดเรื่องของความสุขที่จะได้รับในปี57นี่นะคะเพราะ
เอาเอา
ค่ะ
56ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ไหวค่ะ
ไม่ไหวนะ
ข้าวของมันแพงเหลือเกิน
ไม่ไหวเลยนะเอา
แล้วการเมือง
อืมอืมอืม
มันจะเอาถูกใจนักการเมืองแต่มันไม่ถูกใจประชาชนเนี่ย
อืมอืมอืม เอาเอา
มันจะต้องคิดถึงคนส่วนใหญ่สิคะคนส่วนใหญ่ที่เขาเป็นประชาชนเนี่ยเขาเป็นเจ้าของประเทศเนี่ยต้องคิดถึงการอย่างนี้แต่นักการเมืองเห็นแก่ตัว
อืม อืม เอาเอาเอาไปการเมืองเลย เอา เอา
เอาความสุขความพอใจของตัวเป็นที่ตั้งบ้านเมืองมันก็ยุ่งเหยิง
เอาเอาเรื่อง เอาเรื่องคุณป้าหน่อยเอาคุณป้าตั้งปณิธานอะไรไว้มั่งเนี่ยเอา
แหมพอจะพูดกับกำหนดเวลาคนอื่นพูดดิฉันเห็นโอ้โห
เอาเอาเอาโอ้โหเอาพ้น
เวลายาวแล้วดิฉันพูด
เชิญเชิญเอา
ไม่มีเสียเวลาค่ะ
เชิญเอา
เอาอีกนิดนึงนะคะ
ครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะ อยากจะให้ปีใหม่57เนี่ยนะคะ
อืม
ตั้งใจไว้ว่า ขอให้ประเทศไทยเนี่ย นะคนไทยและชาติไทยเราเนี่ย
อืม อืม
ก้าวไปข้างหน้า
อืม
ด้วย อำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยและบรรพบุรุษตลอดจนบูรพมหากษัตริย์ที่
อืม อืม อืม
ยังมี ดวงพระวิญญาณวนเวียนรักษาคนไทยอยู่นี้ให้ปกป้องคนไทยที่มีจิตใจดีรักชาติให้ปลอดภัยและให้เขาทำการทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จสมความปรารถนาเท่านั้นนะคะ
อืม อืม ครับ อืมเอามาแล้วตัวป้าเองอะตั้งใจอะไรไว้มั่งอะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เอาไปเลย
สายหลุดไปแล้ววางไปแล้วนะคะคุณหมอวิเศษค่ะ
คุณป้า เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่คุณรัชพลด้วย
ครับผม
แฟน แล้วก็คุณสลินานะฮะ
ค่ะสลีนาค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ยังไม่ได้ตอบผมเลยว่าเป็นอะไรกันนายแพทย์ชะลอภู่เอี่ยม
อ๋อดิฉัน
อืมเราไม่ทราบเขาไม่ทราบเอา
ไม่ทราบ ไม่แน่ใจ
อ่ะ
ค่ะ
จะอนามสกุลพ้องกัน
ค่ะค่ะ
อืม
โอเคคือผมฟังมาตั้งแต่เช้านะฮะแล้วก็
ครับท่าน
ที่เห็นมีรายที่ว่าไปเล่นลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็อีกรายว่า เงินเก็บไม่รู้จะเก็บเงินใส่กระปุกปักแบงก์ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืมอืม
คือผมก็จะแนะนำว่า
อืม
ในชีวิตผมเนี่ยผมก็ชอบเล่นการพนันทุกอย่างเลยแหละแต่ว่ามันเลิกเพราะตอนแม่จะเสียก็สัญญากับแม่ว่าไม่เล่นแล้วไม่อะไรแล้วฮะ
อืม อืม อื มอืม
รวมทั้งลอตเตอรี่ด้วย
ครับ
ทีนี้เผอิญผมอยู่ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะฮะ
ครับ
ก็จะมีพวกผ่านศึกเขา ขายลอตเตอรี่ในราคาไม่ได้ขึ้นราคาเขาเก็บให้ผมหมดละ5
อืม
คู่5 คู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็ผมก็ต้องมอบให้ภรรยาไปเพราะว่าสัญญากับแม่ว่าถ้าเขาถูกก็ไม่กล้าไปรับเงินอยู่ดี
อ่า อ่า
แต่ทีนี้ก็ถามมาหลายคนก็บอกโอ้ยอย่างเช่น การ ซื้อออมสินเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาผมก็ปักตั้งแต่สมัยฉบับละ20
อืม
บาทนะฮะ
อืม
คือตอนนั้นเปิดคลินิกเนี่ยจำได้ว่ารวบรวมเดือนก็ไปซื้อทิ้งซื้อทิ้งซื้อทิ้งจนทุกวันนี้มีอยู่ประมาณ8 ล้านนะฮะ
ออมสินเนี่ยเหรอ
ออมสินนะซื้อตั้งแต่สมัยทั้ง20
โอ้โห
บาทนะฮะ
อ่าอ่า
พอตอนหลังก็เปลี่ยนเป็น30นะฮะ
อ่าอ่า
50บาง occasion ก็5 ปีก็ขึ้นเป็น100อะไรเงี้ย
หมายถึงเดือนหนึ่งก็ไปซื้อสลากทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างนั้นนะฮะ
อ๋อครับครับ
ก็พอกพูนพอกพูนบางทีก็รวมหลายหลายปีก็รวมทิ้งก็เป็นก้อนใหญ่ก็ซื้อทิ้ง ให้ครบ10,000 ใบจะได้ถูกทุกงวดเนี่ยฮะ
อืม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 
กี่ตัว
เอออ้าว
เมื่อคำนวณดูแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ทางแบงก์ก็ทางออมสินก็คำนวณนะฮะ
อืม
ก็ดอกก็ดีอ่ะประมาณ 4-5% ก็บางพวกสมมติถูกรางวัลที่2มา5ครั้งนะครั้งละ
อืม อ๋อเหรอเออเนาะ
ถูกรางวัลที่1นี่นะฮะถูกเฉพาะตัวเลขนะ4ครั้ง4เดือนปีนี้2ครั้งนะ <laughs> รางวัลที่1แต่ว่าได้แค่10,000เดียว
อ
แต่ถ้าอย่างของ 5 ปีถ้าไม่ตรงหมวดก็ไม่ได้เงินเลยแต่ที่จริงน่าจะให้เขาไม่ให้ก็ถือว่า
ื ม ครับ อ่ะงั้นก็เป็นคำแนะนำที่ดีเหมือนกันนะสำหรับคนที่อืมอืม
แล้วเราก็สะสมไปเรื่อยแล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่ถ้าใจฝากแบงเนี่ยก็มันเขาเดี๋ยวนี้เขามีแบบ no fix ใช่ไหมฮะ
อืม
ก็มีเงื่อนไขนิดหน่อยออมสินก็มี ออมสินก็มีนะฮะ
อืมอืม
สินก็มีนะฮะเขามีแบบเผื่อเลือกพิเศษแต่ว่าเขาจะมีข้อจำกัดว่าเดือนหนึ่งไม่ให้ถอนเกิน2ครั้ง
อืม อืม ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าอ่า
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้นะฮะทุกวันนี้ การฝากออมสินหรือฝากไอ้ธนาคารที่ว่ามี no fix เนี่ยเขาจะให้ดอกสูงนะประมาณ 2-0% นะฮะแต่บางทีก็ไม่นั่นเขาจะไม่
อืมอืมอืมครับครับ ครับอืม
เพราะเวลาคือเขาคิดดีๆแล้วนะฮะ
อืม
อีกข้อหนึ่งที่จะเตือนอีกข้อคือว่าเมื่อวานนี้พูดไม่หมดเพราะว่ากรณีอย่างเช่นการจะพึ่งพาลูกก็ต้องระวังเพราะว่า ไอ้อารยธรรมหรือวัฒนธรรมของฝรั่งเนี่ยมันเข้ามาเมืองไทยเยอะใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวคนอเมริกันเนี่ยผมมีเพื่อนเนี่ยมีลูกคนหนึ่งสองคนก็มีนะฮะ
อืม
ปรากฏว่าพอโต18สะบัดก้นไปเลยมันไม่ดูพ่ออะไรพ่อแม่เลยแหละ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราจะไปหวังพึ่งลูก
ครับ
อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ต้องพึ่งตัวเอง
ครับ ครับผม
การรักษาพยาบาลอย่างนะฮะถ้าคนที่ไปรับราชการก็โอเคไปแต่ถ้าคนที่ทำงานรัฐวิสาหกิจหรือ
อืมอืมอืม ครับ
การของรัฐเนี่ยพอรับบำเหน็จไปจบมันตัดเลยเราต้องไป
ค่ะ
เอาใช้บัตรทอง
อ่า
ค่ะ
ว่าสปสช.นี่ให้ยาไม่ดีอะไร แนะนำอย่างคือประกันชีวิตก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเขามีประกันเรื่องสุขภาพไปด้วยฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าข้อเสียอย่างคือผมก็ไม่เข้าใจว่าทางกรมบัญชีกลางเขาคิดยังไงเช่นอย่างผมเนี่ย รับสวัสดิการของลูกที่เป็นบำนาญใช่ไหมฮะแต่พอไปตรวจรักษาเพื่อจะ check up เขาไม่ให้เลยนะฮะคือตรวจร่างกายอย่างเงี้ยแม้แต่ประกันชีวิตก็เหมือนกัน
อืม ไม่ดู ครับ
คุณต้องป่วยอะไรแล้ว admit โรงพยาบาลแล้วก็ไปตรวจเลือดว่าเบาหวานขึ้นไหมน้ำตาลขึ้นไหมเลือด
อ่าอ่า ครับ อืม อืมอืม
นี่คือข้อแนะนำว่า
ค่ะ
มันต้องเตรียมตัวไอ้เรื่องยื้อชีวิตที่คุณรัชพลชอบพูดอ่ะ
อืม
ค่ายื้อชีวิตนี่เป็นเงินมหาศาลฮะ
ครับ
ผมเห็น
ค่ะ
ผม
บางรายนี่เสียเงินเป็นล้านๆเลย
อาการไว้ก่อนดีกว่านะคะ ค่ะขอบพระคุณนะคะคุณวิเศษสวัสดี
อืม
แต่นะครับขอบคุณ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับอืม
ก็เป็น
อ้าวก็มีหลายคนโทรเข้ามานะนึกว่าจะไม่มีสายนึกว่ายังหยุดกันอยู่แต่ก็มีหลายสายทีเดียวนะฮะ
เรื่องราวจากท่านผู้ฟังของเรา ค่ะเอามีความสุขมากๆสำหรับปีใหม่นี้เข้มแข็งแข็งแรงนะคะขอบคุณคุณรัชพลด้วย
ครับพรุ่งนี้ก็เข้าสู่โหมดของการทำงานแล้วนะอืม
พรุ่งนี้เปิดกันตามปกติแล้วนะคะ
อืม
ก็วันนี้การจราจรช่วงเย็นน่าจะรถเยอะพอสมควรนะคะ
ครับอ้าวก็มีความสุขกันมากๆนะครับสามอย่างนะอย่าลืม
ค่ะ
Happy
Healthy Wealthy นะคะ
Healthy Wealthy
Happy New Year ค่ะคุณรัชพล
ครับ
สวัสดีค่ะช่วงหน้าค่ะเรากลับมาคุยกับคุณบรวรรณธาราภูมิค่ะ
101 ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
โดยต้องการความชัดเจนในแนวทางลงทุนเลือก RMF และ LTF กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 02 657 5757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย วางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนอย่างมั่นใจกับนักวางแผนการเงิน CFP
ทำไม RMF LTF ของกองทุนบัวหลวงเป็นกองทุนแรกที่ผมเลือก เพราะเชื่อมั่นในความชัดเจนของแนวทางลงทุน เฟ้นหาตราสารจากธุรกิจอนาคตดี เน้นจับจังหวะที่ใช่เข้าลงทุน เพื่อสร้างโอกาสรับผลตอบแทนสม่ำเสมอในระยะยาว สอบถามที่ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 หรือกองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุน RMF LTF ของกองทุนบัวหลวง ชัดเจนในแนวทางลงทุน
14 ปี บนเส้นทางที่ไทยเบฟมอบความอบอุ่น บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ยังคงเดินทางมอบความอบอุ่น ช่วยพี่น้องผู้ประสบภัยหนาวเป็นปีที่ 14 กับโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวปีที่ 14